สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนนี่ก็อยู่กับพี่เอกนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์มือทองตอนนี้เลยก็จะมามอบเพลงให้กับคนที่กำลังอกหักทุกคนนะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่สามชื่อเพลงว่า ทำร้ายใจอาจจะเศร้าไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ หลงคิดไปเองว่าเป็นเจ้าหญิง ที่จริงไม่ใช่เลยนะ ถ้อยคำที่เธอพูดมา มีแต่คำสัญญาลวงกัน ไม่คิดไปเลยจะเป็นแบบนี้ มันเศร้าอะไรอย่างนี้ ผู้ชายที่เคยแสนดีกลับมาหายไปไหนกัน เฮ้ โอ้มา จะจับมือกันและจะบอกรักกันทุกค่ำคืน เคยบอกจะยืนเคียงข้างฉันเฮ้ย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 ในวันนี้เธอมาเปลี่ยนผันในวันที่ฉันนั้นรักเธอหมดใจเฮ้ แรกแรกแสนดีจนฉันตายใจ เวลาบ้านไปก็ทำร้ายใจไปเรื่อยเช่นนี้ เคยรักกันมายังไงเธอจำได้ไหมคนดีจบกันแล้วบอกกันทียอมเสียใจเฮ้ยอีกรอบแรกแรกแสนดีจนฉันตายใจ เวลาบ้านไปก็ทำร้ายใจไปเรื่อยเช่นนี้ เคยรักกันมายังไงเธอจำได้ไหมคนดีจบกันแล้วบอกกันทียอมเสียใจ